New agriculture, we're talking about how you monetize your lands, your crops, and also how you link with the buyer directly with our middleman. This is the new paradigm of so-called agricultural entrepreneur.
Green Up เป็น Service Innovation นะครับ คือเรานำวิธีการขายใหม่ๆ มาให้สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ลูกค้าที่ซื้อไม้ดอกไม้ประดับ ที่มาคือเกิดจากเราเนี่ยเป็นคนที่รักต้นไม้ครับ ชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็ เราเห็นว่ามันมีปัญหาหลายอย่าง หมู่คนที่เริ่มปลูกต้นไม้ใหม่ ๆ ก็จะท้อถอยไปซะก่อนนะครับ เช่น เขาต้องเดินทางไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดไกลๆ เลือกต้นไม้ได้เนี่ยก็หลายชั่วโมงครับวันวันหนึ่งอาจจะหมดไปทั้งวันเลยครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราเอาตู้ไปตั้งดีกว่า ครับเอาไปวางทำห้างเลยให้เขาดูหนังช้อปปิ้งเรียบร้อย ซื้อต้นไม้ได้เลย คือเวลาซื้อเนี่ยเขาจะต้องแชทกับตู้ ว่าเอ๊ะต้นเนี้ยใบมันเหลืองนะมันเป็นยังไงเราก็แชทบอทก็จะตอบไป หรือบางทีก็จะเป็นคนที่ตอบนะครับว่าเอ๊ะ อาจจะเป็นรดน้ำไม่ถึงหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้โดนแดดนะคะต้นนี้อย่างเงี้ยครับคือทำให้การซื้อตั้งแต่การซื้อการดูแลหลังการขายทุกอย่างเนี่ยคือเป็นไปอย่าง smooth ที่สุดครับ
All you need is 1 square meter to grow vegetables in your home garden.
Potluck is a, let's say it's a system for growing vegetable for home use, or it can be upscaled to use like for commercialized. But we use the technology called aeroponic, which is a concept invented by NASA. It's a way to grow plant by having the roots hang in the air. And we give the water and nutrient by spraying directly to the roots. And with this concept, the plant will be able to grow like 10% faster than any other method. And it's also save water, save energy, and also eliminate the contamination, which is normally happen when growing in a large scale and you have medium like soil or water, which can be easy to spread the germs.
วิจัยเรื่องการผลิตทุเรียนหลงลับแลออกนอกฤดูครับ แล้วก็ส่วนในการ ให้ออกฤดูเนี่ยมันต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วย เช่น เซรามิกดินเผารูพรุนทำไมต้องใช้ เพราะเราวิจัยพบแล้วว่าการให้น้ำแบบสปริงเกอร์เนี่ยครับมันเป็นการให้น้ำ บนดินให้น้ำ บนดินแล้วก็ต้นหนึ่งต้องใช้น้ำถึง3อายุทุเรียน10 ปีน่ะต้องใช้น้ำ300 ลิตรต่อวัน แต่ระบบของเรานี่ใช้แค่125 ลิตรต่อวันต่อต้น